ทำมาบริเฮตปีนี่ปีหนาสิกินเอาข้าวมาใช้กินคิดว่าคือยุ่ะแต่ขิดยุ่งว่ะบ่มีได้ว่ากับบริเหตปนีนี่นะ่หาเลยคือตะเกาหาลวบ,บจ้างบอกลัจ้างเอาเพราะใช่ได้นะ,ะหรือว่าแบบว่าน้ำแรงกับไปไปหาอันนี้แบบมาเลขข่าวเอาบอกคือตะเกาบ่าบคือตอนยังบริเฮตเนี่ยนะได้ยุ่ง ทำอะไรมันอดไ่ได้่หลายเนาะไม่ได้บราณคืออันนี้ถือว่ากุ้มกุ้มไหนพี่น้องสมานในเห็ุคือแบบนี้ไล้นี่มันหอดยามนาเลยเขาก็ยังอยูย่ว่าสิบสอกกัเพื่อแล้วงนากระชีได้ยืมมูอก,กินยุ่หรือว,ว่าได้ซื่อกินแต่ว่าหากจะสิบบเรึงเนะาะถ้าเดียวมากก็ชี้ได้เขาไม้แบบ มีดังก็ใต้กับบริการดียกให้สบายดีแล้วน้องมะนาวภาสีชุดนั้นเบิดหรอเบิดไรสิเนาะมากว่เดือนหนึ่งำามาธอสอบ นี่เฉียวมาสอบหนึ่งบ่มาหนิยู่นู่ล่อมาพี่น้องแต่เพื่อนเพื AD ่อนดูตามกับทางเพื่อนตู้หาตู Pas ้คัมอยู่บ่คืนนิมีเพื่อนราใส่ตู้คมใหม่ใหม่แบบเป็นเก่าแล้วเนี่ยตู้คัมปั่นสุกนี่โทรศัพท์ตัวมีอยู่บ่อันว่านราชมารีเนาะ แค่หาอายุเมื่อคืนนี่ตลาดนัดเน่ยได้มือนี่กี่น้องเยคนกัดไล่กนล่างคนกับสีไล่เน้นอยนึง จะขับเยวไมมก่อนเพราะว่าเสียงมันจำมวนคนอีกครับโบมีไม้แล้วมันเสียงมันบอาอยากอันนั้นประดัเนะฮะจะคิไปเอาไม้มาเรียบร้อยมีไม้เลยเสียงคือสสัตว์แจวดีเนาะทุกคน พอดีจังวะคนมาขายเขาทางกปาพงมาตุกฟองอะเป็นคนติด6 9โลตู 6, โลสี่สอบวา 6.9โลครับ70อ่ากองบอพงหกสิบสี่อบหกสิบเก้โลครับเจ็ิบโล หนาสองสอบทมิทในเจ้ากับเอามาอีก้นกับผัวเจ้าย่อมาแล้วคิดว่าเราเามาหาสอบแต่ว่ากล้องมุงจ่อปิดเท่ามีบ้างหรอกเอาเศษเบิ่งได้เบื้องอยังเจ้าว่าเจ้าว่าติดหนีบ่บ่ะติดเนาะติดหนีหายแทนหายแล้วหายแล้วเนาะเข้าสี่สอบได้ 97, เก้าเซนแปดสิบเจ็ดพ้าไปอังจมาก็สอบมาก็สอบเมื่อไห้เขาเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าเซนแปดสิบเจ็ด อยู่ลาวขายเขาได้ได้เป็นแสนเนาะเป็นเง <laughs> ินไทยรวยเลยอันนี้เก้าแสนนะนะเบิรงเก้าแสนไไมไสิปบเจ็ดพัน แนไหมเป็นไปอาชีพไปจ้างใครนะบ้านอาชีพสี่แสนเรียบเลยอ้าขอบใจประพงศ์าประบึงการทำงานของ งานเฮาทีลูกชายเพิ่นฮะอ๋อหายไปยังอีหลีไปแสนบ่นะ่ะโอ้ยหลดุลดหลุยลูกไม่โคบ,คบค่นี่อ๋อลูกคือใต้ได้ดิพี่น้องไปตอนไรคันตอนไรอันนี้ชี้ชออี้เฮ้ยมือนั้นมือนั้นมาได้มือนั้มนมาได้ปืนเนาะเหมือนเนาะมาเงินบ่ เพิ่นลูกสาวผ่ามาแตไทยบ่ลูกสาวบ่ลูกชายจะมีลูกจะคนลูกชายลูกโป้คนนึงเ่เดี๋ยวจ่ายเงินให้คนก่อนเด้อพี่น้องชีระบ่ามะนาวของเจ้านะ่ะใช้สอบไรยังไม่ได้เอาขึ้นบ่เดี๋ยวจ่ายเางินให้เพิ่นก่อนเด้อทุกคนเด้อ ยังสิมาลมกับน้องมะนาวเสียงก่เอยากขาาไปไหนเนาะตัดขาามาลูกข้ากับมาขายเขาเลยแ้วขายก่ขายจักสอบด้วย Không phải đi chắc, chắc shop cơ Hãy cho kênh Ghiền Để ตรงนี้นะบ่ะทั้งสีทั้งคลายหน่อยนะ ามานั่งพี่มานั่งพี่สิถามเห็นไหมนะมาดิพี่คนกระตกซ้่มพี่น้องไอ้เนาะหักใครอยู่น้องมะานาวจะนั่งปีนหนาเข้ามาพี่ก็ได้ได้จังบุห็นคนนี่จังบัอายหักเราบม่ได้อายได้หระพี่น้องเราสิ้นเลยเนาะอันนี้เ,เสือ ทินไหนดิมีเอฟซีมีเอฟซีส่งมาถามอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะหลังจากที่ทายน้องมะนาวอา่าเพิ่นก็เป็นพว่วงเลยอีต้นสงสารน้องมะนาวพี่น้องไอ้เนาะอันนี้อันสองพันนะน้องมะนาวเอฟซีถามนะคือรวมทั้งคานมร์น้ำมันบริเวณใดบ่ิหานน้ำมันตะค่ะ ค่าเคนไทยให้ชื่อบรอนค่าไทยให้ชื่อนะค่าไทยค่าค่าให้ชื่อค่าไทยค่าสองพัน้ำมันต่างหากเพื่นว่านเนี่ยพ่อมอเรียร์หวาดเองว่านเองนะวาดเองแน่น่ะพี่น้องคือสองพันค่าน้ำมันอีกเด้อบาานีเนาะพี่ชายนี่เบิดหลายบ่ตุ๊กคาเห็ดเต่าตีบ่่บอ ไม่ได้บอกเลยไม่ได้เราพาเห็ดเฉยเห็ดเราคืดไว้อยู่อ่อันว่างแผนเลยทำไมาวันน้เห็ดปีนี่ปีหนาสิกินเอาข้าวมาใช้กินคิดว่าคิดอยู่ฮะแต่คิดอยู่ว่าบ่มีได้แต่มาเห็ดปีนี่นะหาลคือแต่เก่าหา่ารับจาา้างบ่กรจ้างเหรอเพราใช่ได้นะดีกว่าแบบว่า ย้ำแรงกันไปไปหาอันนี้แหละมาแล็กข่าวเอาบ่คือตะเกา,เ<อ>าบ่าคือตอนยังบริเหตเนี่ยได้ยุกทำอะไรมันอดไ่ได้บ,บ่หลายเนาะไม่ได้โบราณคืออันนี้ถือว่ากุ้มกุ้มไลยพี่น้องสมัยบริเหดคือแบบนี้เลยนี่มันหอดยามหน้าเลยเข่าก็ยังอยูย่าสิบศพกะเพื่อแล้วหน้ากะอาจจะได้ยืมมูกกินยุกหรือว,ว่าได้ซื้อกินนะนแต่ว่าหักกะสิบูรณงเนาะ ข้าเดียวมากก็ใช้เขาไม้บัดสินาทำอะไรในบ้านแต่อันนี้มันผัดบัวเด้ยบานอืมจักนี่ไรแหละพี่น้องอีตนอยู่ดอกกุศิตาจักช่วาจังไดเนาะพี่น้องน้องมะนาวมันจะลายอยู่ไหนพี่น้องเอ้ยผู้มีผู้ห่างผู้รวยนี่ก็ลายไหนอ่าบัดไล่หยาดตีพี่น้องน้องมะนาวมะนาวนี่แต่ว่า ว่าและมันบุคคอกันได้พี่น้องคนเฮามันบุคือกันในจิตใจอเป็นครอบครัวภัยครอบครัวมันแหละแต่ว่าถ้าตุศิษนี่คือว่าเฮากับคือตุศิตตํานองมะนาวนี่มันญาติพี่น้องกันนะพี่น้องแต่คันว่าพี่น้องน้องมะนาวนี่ซำซอยซาซอยคัดีอานึงนะเนาะมาเนาะบ้านเนี่ยแล้วก็แล้วก็เลี้ยวไปเนาะ บ้านบ้านบ่หอดสองมือใช่ไหมเนาะบ่หอดสองมือใช่คันว่าที่น้องบ่ปะบ่ถิ่มกันมีจิตใจบุญช่วยกันนะนะดอกวา่าที่น้องเหาะได้น้องมาหน้าใสตายกับบาทอยู่เราก็ไ,าปาปกไดับรุ่นไปเรื่อยๆคันว่าบ่บ่มีไฟฟ้าเห็ดเงินได้สารเงนินแม่บ่มีบ่คือบ่จางบ่มีเงินเก็บนะ แม่หักเมียอย่างต่างประเทศได้ไอ้ที่เพิ่งเพิ่งยังมียังมีคนโทรมาหาเจ้าอยู่บ่โทรมาอยู่บ่ได้ขอให้เพิ่งช่วยบ่เพิ่งไ่ได้วแน่บ้างไบ่ได้ช่วยไปกับบ่มีบ้างเท่าไหร่เท่าไหร่ลองปรึกษาเพิ่งเบิ้งถามพิเบิ้งบุกการบ้างเพิ่งบุกกาผู้เพิ่งช่วยไปกายนี่นะบ่อันนี้ ผู้เพื่อนชายปีกา่นี่เพื่อนบร่ได้ถามที่ว่าที่นี่จ้างเทไรเทไรเพื่อนก็บม่ได้ถามถามอยู่หากคือว่าได้หอดยามมันแหละนอคันเพื่อนอันนี้ว่าพื้นกันซื้อพี่น้องเื่ยเขากระหูกกันหาเพื่อนคือกันทา้งคู่แต่ว่ามันก็จาะอะไรมันคำว่าวิทยามนี่กะ l ลาแบ้านนี้เนาะ่าน hm ี่ก็เป็นแคเขางั้นบ่แค่ขางั้นบ่เอาดใสเลยข็เอาดะตุคาแล้วก็เบิ่งคลิปอยู่แล้วพี่น้องไอ้คืนคิออ่าจั้งใจจังใดแล้ทางเรากะทางตุคํำก็ไดกเากะบ่โอ้โหนัตุค้แล้วก็มีปัญหาอะไรอันใดย่างขึ้นกันไ้ คนกับมาสีเข่าทายเข่าอีกเลยมีแต่เป็นกำลังใจให้ต้องมาน่าวเดอร์เห็นอะไรเนาะนี่แต่ขอให้ได้เห็นหน้าอีกแล้วปีนี้มันจไม่ได้ไปหาขออมู่กินเนาะหาเลขกินะนะบอเแต่ละตะก,กูลกแต่ละ ญาติพี่น้องแต่ละคนกับผมคือกันได้พี่น้องเฮ้ยอ้าประมาณนี้แหละน้องมะนาวสบายดีเด้อสบายดีไอ้เบิ้ลกาา็ขาสีข่านะเดี๋ยวเดี๋ยวไอซื้อเขาออ่าก่อนเนี่ยผมมาขายเขา่าเนาะขากคือตัวซิดนี่ขบาเนีย่ยตีพี่น้องเนาะตกถูกได้ยากลำบากถอยๆส,สองสามพันสี่สหพันบาทเอามีอะนะ อู้สบายเสร็จตังหลังตู้เย็นหรือว่าคำว่ามีนะพี่น้องเนาะพื้นว่าแต่ว่าคือว่าเนตต้นตระกูลหรือว่าเญาติพี่น้องของแต่ละกบแต่ละเล่าแต่ละคนบกคือกันเนาะบกคือกันไหนพี่น้องอคือพื้นว่าทำสุ่มประสิทธิ์ว่าอีเสียงจิลญาบอกทราบ มาละญาติบ่ตระกูลตุนชาติเชื้อชาตินะเพียงเนาะว่าบุคคลผู้นี้เป็นเังไดเนาะบุคคลนี่ก็ลืมฮอดพี่ฮอดน้องบูแเลคันนี้นี่เนาะเพี่น้องเนาะสำเนาสำเนึองอ่อโทรถามจะเศร้าเลยบ่บางทีถามหน่อย ตอนนี้น้องมานาวยืนต่าเอาเข่าคนแขกคนกับกรลังมาทุกคนไปเนาะลูข,ขาดาับซิดกากลังมา,านกระตกเลือพีหน้อยนะคนตกยิ้มยับยิ้มยิบมยิมยม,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 ม ừ, สำหรับคลิปน,นี้กับสิทประมาณนี่แหละพี่น้ะิสิทเขาเห็นองานก่อนนน้องมานาเนาะ งเป็นกำลังใจให้น้องมะนาวนี้พี่นหน่อยเนาะัะถึงว่าปัญหาที่เลกนะปัญหาปัญหาน้องมะนาวนี่เมนเราบสบายเราเอาน,านุญาตเนาะเป็นโรคประสาทแล้วก็ไข้เนยอยู่เศร้า ว่าปัญหาความทุขยากของเรานี่คือว่ายังบมีการแก้ไขว่าหนึ่งมาแล้วเกิดในครอบครัวที่ทุกขยากเลยกะผู้นำครอบครัวนี่บมมีที่ผู้เป็นพ่อ่วนผู้เป็นแม่กะคือเขาเห็นเนี่ยพอเราก็พคตรใจสัมนั่นเลยพี่เราอะอากะเพาะบุคคนเป็นกำลังใจน้องมะนาวเนี่ยเด้อเนาะน้องมะนาวน่อหรวยน้องเต้าอันช้ื่อเงินเียประมาณนี้ เอการสิทธิกระคออวยพรทุคนทุทุานอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบุญหักษาเทวดาคุ้มครองเดอนี่นอ้องสบายดี